แกะไข่สุ่มรถ Majorette กับรหัสใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ Thisischak Channel ครับคลิปนี้เราก็จะมาแกะไข่สุ่มรถ Majorette นะครับนะครับไข่แบบนี้ครับซื้อมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทข้างในก็จะมีรถเหล็กรถโมเดลสวยๆอยู่ข้างในครับจะเป็นแบบคละแบบคละลายนะครับโดยรหัสข้างล่างนี่ครับก็จะเป็นไกด์แนะนำนะครับไกด์บอกว่า รหัสเนี้ยน่าจะมีรุ่นไหนบ้างครับตอนนี้ก็เป็นรหัสใหม่แล้วครับปี สองพันยี่สิบสาม ครับจัดมาสองฟองครับ ตัวแรกครับ ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ครับตัวที่สองครับ สามศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสาม เรามาดูกันนะครับว่า รหัสเนี้ยจะได้รถอะไรบ้างไปดูกันครับ เริ่มจากฟองที่หนึ่งก่อนนะครับ บี เค ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม รหัสปีสองสามนี่เพื่อนๆเจออะไรกันบ้างครับ เห็นมาบอกกันหน่อยนะครับ และนี่คือ อือหือมืดมาเลยครับ อะไรครับเนี่ย Land Rover ครับ ครับและนี่คือ Land Rover Defender ครับ นี่ครับ ใต้ท้องรถครับ Land Rover Defender ครับตัวนี้เป็นสีใหม่ครับ ด้านท้ายหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็เปิดประตูได้ครับ นี่ครับเปิดประตูได้ครับ Land Rover อ่าสีใหม่มาแล้วครับ ไม่จบง่ายๆครับ <laughs> ล้ออืมพลาสติกครับสีขาวครับ แม็กขาว กระจังหน้าครับสัญลักษณ์ของเขาครับ Land Rover Defender ครับ สีอะไรครับเนี่ย สีเทาใช่ไหมครับหรือสี สีอะไรสีกลมหรือสีอะไรครับเนี่ยโอ้โหนึกไม่ออกสีอะไร ครับหลังคาสีขาวครับตัวนี้เป็น สีใหม่นะครับยังไม่เคยเห็นมีในแพ็คขายครับ เมืองไทยก็เจอในไข่สุ่มครับเจอไม่กี่คนครับ ตัวนี้ถือว่าหายากอยู่ครับช่วงนี้ มา ก็จะเป็น โมเดลเดียวกัน กับตัวสี rose gold ใช่ไหมครับ มาดูฟองที่สองครับ บี เค สามศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสาม ปีสองสามก็จะเป็น เดือนหนึ่งอยู่นะครับ และนี่คือ อืม สีน้ำเงิน เกียร์ครับ ตัวนี้ เกียร์ตัวเดียวกันกับที่ ลงแพ็คเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับอันนี้ก็มาเจอใน ไข่ครับก็ประหยัดไปสี่สิบบาทนะครับ ไข่ที่เป็น สายเก็บนอกแพ็คก็ ลุ้นในไข่ดีกว่าครับประหยัดกว่าสี่สิบบาทครับ เกียร์ Performance Car ครับ นะครับใต้ท้องรถครับ Gear Performance Car ครับก็เป็นไกด์เป็นแนวทางไปเลยนะครับสองฟองนี้ เป็น Land Rover Defender หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ สีใหม่กับ Gear Performance Car ตัวเดียวกันกับในแพ็คนะครับ แต่ว่าประหยัดกว่า สี่สิบ บาท ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ